สวัสดีครับมาพบกับผมเงินครับใน ME AND PARROTS ครับวันนี้จะมาทำคลิปหนึ่งให้เพื่อนๆได้ชมกันครับคลิปนั้นจะเป็นคลิปที่สอนเพื่อนๆในการตัดเล็บนกครับเล็บนกเนี่ยมันจะยาวขึ้นทุกๆวันถูกป่ะฮะเวลาที่ไม่ได้ตะไบหรือว่าไม่ได้ตัดเนี่ยมันก็จะคมนะครับเหมือนหมาเลยเหมือนสัตว์อื่นๆเลยครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีการลับเล็บตะไบเล็บแต่การลับเล็บตะไบเล็บเนี่ยทำยังไงไม่ให้เกิดการบาดเจ็บคุณลองนึกถึงดีครับว่าเมื่อไหร่ที่คุณตัดเล็บของคุณเนี่ยเมื่อไหร่ที่มันเข้าลึกเกินไปเนี่ยมันจะไปไปโดนเส้นประสาทเขาหรือว่าไปโดนเส้นเลือดเขาทำให้เขาเลือดออกได้ง่ายวันนี้ครับเรามาดูวิธีการตะไบเล็บนกกันง่ายๆเลยครับคุณไม่ต้องมีอะไรมากมาย อยู่บ้านคุณมีตะไบเล็บก็หยิบของที่บ้านมาเลยภรรยาคุณมาก็จับนกขึ้นมานะครับจับนกขึ้นมาแล้วทำยังไงครับ เนี่ยจับขึ้นมาอุ้มมานิดหน่อยนะครับประคองไว้ ก็ตะไบอย่างนี้เลยง่ายๆจับขอตะไบนิดนึงนะครับตะไบเลย นะครับตะไบ ตะไบได้เลยครับ เนี่ยตะไบง่ายๆครับเนี่ยเขาไม่เจ็บครับเห็นปะ ตะไบง่ายๆเลยนิดเดียวให้มันไม่คม นะครับเนี่ยจับดูเงี้ยเออไม่คมละเงี้ย เห็นปะครับแล้วเขาก็ไม่เจ็บเลยนะครับหรือว่าคุณจะเอากรรไกรตัดเล็บเนี่ยมาตัดก็ได้ พอตัดเข้าไปตัดไม่ต้องลึกนะไม่ต้องลึกตัดเข้าไปนิดนึงนะครับเราจะเห็น เราจะมองเนี่ยเราจะเห็นเส้นประสาทเขาเลยนะครับแต่ตรงนี้ไม่เห็นอะแต่ดูจากรูปแล้วกันนะครับเห็นไหมครับคุณจะเห็นเลยว่า เล็บเขาเนี่ยจะมีเส้นประสาทอยู่หรือว่าเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงตัวเล็บเขาทำให้เล็บเขายาวเวลาคุณตัดเข้าไปเนี่ยคุณต้องจะส่องเห็นนะครับว่าเฮ้ย พอนกเล็กๆเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเส้นประสาทมันไปถึงไหนเวลาจะตัดเนี่ยเราก็ต้องตัดที่ระวังพอตัดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องตะไบไม่ให้มันคมวิธีแรกผ่านไปก็คือตะไบเล็บนะครับค่อยๆตะไบไปเรื่อยๆแล้วก็จับตัวนกให้มันดีนะครับส่วนตัวนกไหนที่มันไม่เชื่องตัวนกไหนที่มันไม่เชื่องคุณก็เอาผ้าห่อซะแล้วคุณก็เอาตัวตะไบเนี่ยตะไบเลยมันจะมีตะไบของเหมือนตะไบหมาครับที่มันเป็นอัตโนมัติอ่ะเปิดแล้วก็มันก็จะมีเหมือนตัวเจียเจียฟืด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 อันนี้ก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ตรงนั้นผมไม่ได้มีผมก็จะใช้ตะไบตัดเล็บนี่แหละอยู่ที่บ้านตัดนะครับถือตะไบเขาก่อนตัดเล็บก่อนแล้วก็ตะไบนี้ก่อนอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันคุณก็ต้องมียาห้ามเลือดที่พกไว้แต่ผมไม่ได้มีอยู่ตรงนี้นะครับยาห้ามเลือดใช้เป็นของสุนัขใช้เป็นของอะไรก็ได้ search เลยครับว่าผงห้ามเลือดนะผงห้ามเลือดใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ก็มีติดไว้ถ้าสมมุติว่าเราตัดลึกเกินไปเลือดมันก็จะออกเอาอีผงห้ามเลือดเนี่ย จุ่มเลยนะครับโปะเขาได้เลยแล้วก็กดไว้แป๊บเดียวนะมันก็จะหยุดนะครับเป็นวิธีง่ายๆเลยครับว่าที่คุณจะตัดเล็บนกนะครับตะไบคมนก แล้วก็จะมีอีกอุปกรณ์หนึ่งครับง่ายๆเลยเขาเรียกว่าคอนลับเล็บนะครับคอนลับเล็บวิธีการใช้ก็คือมันจะมีตัวตัวที่ให้เท้าเขาอยู่ตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะจะเป็นด้านเรียบๆเราก็เอาเท้าให้เขาเกาะตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงฝ่าเท้าเขาเนี่ยจะไม่โดนขูดไปขูดมาเมื่อไหร่ถ้า ฝ่าเท้าเขาขูดไปขูดมาครับเหมือนเท้าคุณอะไปยืนอยู่บนกระดาษทรายเพราะฉะนั้นมันก็จะโดนถูตลอดเท้ามันก็จะเจ็บเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกขนาดให้เหมาะสมกับ ตัวของขนาดนกด้วยมันจะมีเล็กกลางใหญ่อะไรเงี้ยไปหาเลือกได้เลยนะครับมันก็จะเป็นตัวทรายๆนะสองด้านเห็นไหมครับด้านนี้กับด้านนี้เท้าเขาก็จะไปจับอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะเป็นตัวรับเล็บถูไปถูมาประมาณสักวันเดียวแหละเท่านั้นแหละมันก็จะหายคมละนะครับแล้วก็ออกได้ไอตัวคอรับเล็บมันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะตัวคอรับเล็บมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับตัวคอรับเล็บออกมาเนี่ยมันก็จะเอาไปเสียบอยู่ตรงซี่กรงได้เห็นไหมครับแล้วก็หมุนเข้าไปฟึบก็จบแล้วนะนะครับคอรับเล็บเนี่ยมันก็จะมีเป็นตัวตัวสามเหลี่ยมอ่ะตัว U นะครับมันก็จะแปะเข้าไปกับตัว U ได้นะครับแปะไว้ที่มุมกรงได้อะไรได้นะครับไปหาซื้อได้นะครับอยู่ที่จะรู้จักหรือว่า เออสั่งมิกะก็ได้ครับมิกะน้องมิกะก็จะขายคอนรับเล็บอยู่ก็จะเป็นอันที่แบบนำเข้าจากเมืองนอกค่อนข้างที่ดีเลยนะครับ ที่มาพูดถึงคอนรับเล็บเนี่ยมิกะไม่ได้จ้างรีวิวอะไรนะแต่คิดว่าเอ้ยอะไรที่มันดีอะไรที่ควรบอกต่ออะไรที่คนเลี้ยงนกควรรู้เนี่ยก็ต้องได้รู้ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างจะทำยังไงหรือใครมีแนวทางแบบไหนที่จะรับเล็บนกก็มาแชร์กันได้เล็บเนี่ยผมเจอบางตัวนะครับที่ไม่ได้รับเล็บไม่ได้รับคอนนะครับมันจะยาวมาม้วนเลยนะม้วนเลยแล้วมาทิ่มกับนิ้วตัวเองเนี่ยก็มีเยอะอันนี้เป็นอะไรที่เราต้องระวังด้วยนะครับบางทีมันก็เกิดจากความผิดปกติของร่างกายทำให้เล็บเขาเนี่ยมันยาวเกินไปพอเล็บยาวเกินไปเนี่ยมันก็จะทิ่มเนื้อตัวเองได้นะครับนอกจากเล็บเนี่ยยังมีปากที่มันยาวเกินไป ไอ้ตัวที่มันปากที่มันยาวเกินไปเนี่ยเราก็ต้องไปตรวจด้วยว่าเฮ้ยมันเป็นโรคขนหรือเปล่านะครับถ้าเป็นโรคขนเนี่ยนอกจาก ขนที่มันหลุดร่วงแล้วเนี่ยนะครับขนที่มีปัญหาแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีปากนี่ครับที่ยาวจะงอยปากที่ยาวผิดปกติก็จะเป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกได้ว่าอาจจะเป็นโรคขนได้นะครับเวลา เราเจอปากที่จะงอยปากที่มันยาวอาจจะใช้ตะไบพวกนี้ครับตะไบเขาก่อนนะตะไบรับเล็บรับคมปากรับคมปากไม่ใช่รับเล็บรับคมปากนะครับตะไบไปนะครับหรือว่าจะเอาเป็นตัวตัด เป็นครีมอ่ะเป็นตัวตัดกรรไกรตัดเหมือนกรรไกรตัดเล็บขบอะครับ ตัดแต่งปากเขาก่อนนะครับแต่ต้องตัดแบบเชี่ยวชาญนะครับทางนี้ทางนั้นนะครับผมแนะนำก่อนว่าถ้าปากที่มันยื่นยาวเนี่ยมันก็จะตัดแต่งยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นไปปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลสัตว์พนาลัยดีกว่านะครับปากเขาเป็นอย่างเงี้ย เป็นโรคหรือเปล่า หรือว่าเราจะตัดแต่งยังไงดีนะครับ แต่ถ้าคนไหนที่ทำอยู่ที่บ้านได้ที่คิดว่าเอ้ยกล้าโอเค ฉันทำได้แน่นอนอันนี้คุณก็ไปตัดตะไบที่ปากเขาได้เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายที่เราเอามาลับคมเล็บนะครับ แล้วก็ตะไบปากที่มันยื่นยาวได้นะครับ โดยทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้ครับนะครับ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับผมที่ ME AND PARROTS นะครับ ขอบคุณครับ